เอาครอบครัวเราก่อนแล้วกันนะคะครอบครัวพี่นกเนี่ยพี่นกเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมคะคนโตคนที่สองก็คือคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเป็นสามีของพี่แหม่มแคทริยาในเรื่องนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนเลย
ค่ะก็ตามตัว
หาตัวจับยาก
หาหาตัวจับได้ยากนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
ตอนนี้รู้สึกว่าจะไปโชว์ตัวที่เกาหลี
โอ้โห โอป้า
ไม่พูดเล่นนะพูดเล่นคราวที่แล้วเขาก็ต่อว่ามาแล้วว่าเธอรู้ได้ไงว่าฉันไปทำหน้าฉันไม่ได้ไปทำหน้าบอกเอาโอเคโอเคโอเคครั้งครั้งนี้จะไม่แต่งเรื่องละ
ค่ะ
ก็เป็นครอบครัวแรกค่ะของน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้นะคะซึ่งก็มีลูกๆสี่คนแนะนำลูกๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกๆของทางท่านดิฉันในฐานะแม่พันธุ์นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่ชีวิตด้วยกันนะคะเริ่มจากน้องตรีนะคะเป็นลูกชายคนโตค่ะ ถัดมานะคะต้นข้าวเป็นลูกชายคนที่สองนะคะเป็นน้องคนที่สอง ต่อมาก็จะเป็นน้องปาวค่ะเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านเป็นลำดับสามนะคะแล้วก็น้องนุชคนสุดท้องน้องซันนะคะเป็นคนเล็กค่ะมีทั้งหมดสี่คนค่ะ
ปรบมือค่ะ
แป้งนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะโปรย
ค่ะ
คุณแป้ง
ฝนค่ะ
น้องแป้งก็มีสามีเป็นคุณอ่ำ
ค่ะ
ไปเกาหลีด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะไปสืบมาให้ค่ะ
ไม่แก้ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวนี้มีลูก
มีลูก
ครอบครัวนี้ก็มีลูกชายสองคนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้รักกันเท่าไหร่เลยมีแค่สองคน
โอ้
ถ้ารักกันอาจจะมีสักโหลหนึ่ง
สี่แบบนี้โอ้โห นี่ขนาดไม่รักกันนะคะ
ก็มี น้องนิวนะคะ น้องนิวในเรื่องชื่อชื่ออะไรนะ
ค่ะ
มหาสมุทร
แม่
ชื่ออะไรนะมหาสมุทร
แม่ไม่รักเหรอ
อี พี หนึ่งนี่
มาหน่อยก็เลยเป็นแค่อันดามัน
ค่ะ
ก็เอ่อ
ญาติแวะมาที่ป้าใหญ่ก่อนนิดนึง พี่นก
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าใหญ่มันจะมีน้องน้องคนเล็กน้องคนเล็ก
ป้าออฟคะ ถูกลืมตลอดแล้วโทษโทษ
ทำไมล่ะ
เป็นน้อง
อืมค่ะ
เป็นน้องอีกบ้านหนึ่งอ่าอีกบ้านหนึ่ง
อีกบ้านหนึ่งค่ะ ชื่อสีน้ำนะคะ
ค่ะ เป็นใครนะคะ